อาหารนึมบอมการ์เด้นเป็นร้านอาหารกึ่งๆภัตตาคารที่ตั้งอยู่ในเมืองเจชอน จังหวัดชุนชองเหนือ ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองครับ ร้านอาหารแห่งนี้มีสถานะปิดกิจการไปแล้ว และเป็นร้านอาหารที่ถูกทิ้งร้างอีกด้วย มันเคยเป็นร้านอาหารท้องถิ่นของเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียงมากๆเลย และได้รับความนิยมอย่างมาก แต่มันก็มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับร้านอาหารนึมบอมการ์เด้นแห่งนี้นะครับ บอกไว้ว่าถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของสามีภรรยาคู่หนึ่งจนประสบความสำเร็จแต่แล้วนะครับ ระหว่างที่ทุกอย่างเนี่ยมันกำลังไปได้สวยเลย ปรากฏว่าลูกสาวของพวกเขาครับก็ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไป โดยขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินเล่นอยู่ในร้านอาหาร จู่ๆเนี่ยก็มีรถยนต์คันหนึ่งครับเกิดเสียหลักพุ่งเข้ามาชนเธออย่างจังจนเสียชีวิตณตรงนั้นเลยนะครับ แต่ในบางตำนานก็เล่าว่าลูกสาวของพวกเขาเนี่ยสามารถรอดมาจากอุบัติเหตุครั้งนั้นได้นะ แต่เธอเนี่ยก็ต้องทนทรมานจากอาการสมองตาย ทำให้เธอเนี่ยต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิตของเธอครับ ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้ผู้เป็นพ่อเขาก็เกิดอาการโศกเศร้าและเสียใจอย่างมาก และธุรกิจของร้านเนี่ยมันก็แย่ลงขึ้นเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายเนี่ยผู้เป็นพ่อตัดสินใจที่จะปลิดชีพตัวเองภายในร้านครับ แล้วไม่นานหลังจากนั้นนะครับแม่ของครอบครัวนี้เนาะเธอก็ได้เสียชีวิตตามไปด้วยครับจากอาการตรอมใจในเวลาต่อมาไม่นานครับ แต่ทั้งนี้ครับมันก็มีเรื่องราวบางเรื่องราวนะครับเล่าบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้ปลิดชีพพร้อมกันครับในห้องครัว จึงทำให้ร้านอาหารแห่งนี้ได้ถูกสานต่อโดยเจ้าของคนใหม่ในเวลาไม่นาน โดยเรื่องราวน่ากลัวที่ผู้คนมักจะเจอในร้านอาหารแห่งนี้นะครับ เขาเนี่ยก็มักจะเล่ากันว่าเป็นเหตุการณ์ที่พนักงานเนี่ยลืมออเดอร์ที่ได้รับจากลูกค้า จนเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งพอพนักงานนึกขึ้นมาได้ ก็จึงรีบกลับไปที่โต๊ะของลูกค้าคนนั้น ก็พบว่ามีใครบางคนเนี่ยมาจัดการรับออเดอร์ให้แล้ว หรือแม้แต่เสิร์ฟออเดอร์เสิร์ฟเครื่องเคียงเหล่านั้นเนี่ยไปให้กับลูกค้าเหล่านั้นแล้วด้วยนะครับ รวมไปถึงครับผู้คนที่มาใช้บริการในร้านแห่งนี้เนี่ยก็มักจะได้พบเรื่องราวแปลกๆ อย่างเช่น พวกเขาเนี่ยจะออเดอร์อาหารกับพนักงานปริศนาครับ แต่พอลูกค้าเนี่ยไม่ได้รับอาหารของเขาเนาะและทวงถามไปยังพนักงานในร้านแห่งนี้คำตอบที่ได้ครับก็คือร้านของเราเนี่ยไม่มีพนักงานคนนี้ทำงานอยู่ที่นี่เลยครับ มากไปกว่านั้นนะครับหลังจากที่ร้านถูกทิ้งร้างไป มันก็มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านที่ได้เดินทางผ่านหน้าร้านแห่งนี้ บางครั้งเนี่ยพวกเขามักจะเห็นหญิงสาวปริศนาจ้องมองลงมาจากชั้นสองของอาคาร ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมองไปที่กระจกหลัง และพบว่าหญิงสาวคนนั้นครับกำลังวิ่งไล่ตามมาด้วยความรวดเร็ว ต่อให้พวกเขาเนี่ยจะบิดคันเร่งก็หนีไม่พ้นครับ และสุดท้ายเนี่ยเส้นทางที่เขาไปเนี่ยมันก็จะวกกลับมาที่หน้าร้านแห่งนี้อยู่เสมอนั่นเองครับ